ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
สายตรวจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหารและการท่องเที่ยว
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้ดำเนินโครงการมหาวิทยาลัยสีเขียว ซึ่งผลจากการดำเนินโครงการดังกล่าว ส่งผลให้มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับโดย ยู ไอ Green Metric World University Rankings ให้เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวโลกอันดับที่หนึ่ง กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏในปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ อันดับที่ สิบห้า ของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ และอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ของมหาวิทยาลัยทั่วโลกการจัดพื้นที่สีเขียวนับเป็นหนึ่งกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้ดำเนินการและยังสอดคล้องกับโครงการดังกล่าว มีการจัดทำศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักศึกษา บุคลากร และประชาชนผู้สนใจ ตลอดจนยังเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับนักศึกษาและมหาวิทยาลัยด้วย จากผลการจัดลำดับมหาวิทยาลัยสีเขียวโลก มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรียังคงเดินหน้าพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่อง จึงได้จัดทำแผนในการใช้พื้นที่ว่างของมหาวิทยาลัยให้เป็นพื้นที่สีเขียวและเกิดประโยชน์สูงสุด ฐานการเรียนรู้ต้นแบบการผลิตกล้วยหอมทองอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดำเนินการในการสร้างพื้นที่สีเขียว สร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดประโยชน์แก่นักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัย ว่าที่ร้อยตรีดอกเตอร์บุญชาติคติวัฒน์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ กล่าวว่า การปลูกกล้วยหอมทองเป็นนโยบายของผู้บริหารมหาวิทยาลัย ที่ให้นำพื้นที่ว่างเปล่าของมหาวิทยาลัยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ จึงได้ร่วมกับนักศึกษาลงมือปลูกกล้วยหอมทอง ซึ่งตัวนักศึกษาก็ได้นำความรู้ในห้องเรียนมาปฏิบัติในสถานที่จริงได้เรียนรู้และแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์จริง ผลผลิตที่ได้ก็จำหน่ายให้กับโรงงาน เพื่อนำไปจำหน่ายต่อให้กับร้านสะดวกซื้อ
มีโครงการ Green University เพื่อพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าให้เป็นพื้นที่สีเขียว ก็เลยมีโครงการในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ เราก็มานั่งคุยกับทีมงานอาจารย์สาขาเกษตร คุยว่า พืชที่เป็นพืชที่สามารถปลูกได้ง่าย และใช้เวลาได้รวดเร็ว และสามารถรื้อถอนได้โดยที่ไม่ต้องกระทบอะไรเนี่ยเราก็เลยเลือกกล้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นพืชที่ จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยขึ้นชื่อมาก อีกทั้งยังสามารถใช้ในการเรียนการสอนนะครับ ก็ในหลายวิชาเนี่ย สามารถจะมาลงปฏิบัติหรือว่าลงงานทดลองได้เนี่ยในแปลงกล้วยแห่งนี้ก็ไม่คิดว่าผลผลิตเนี่ยที่ได้เนี่ยมันจะมีมาก ก็จะเห็นได้ว่าในแปลงกล้วยเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่เจริญเติบโตดีและก็ไม่ดี นั่นก็คือการการวางงานทดลองให้กับเด็กๆ ปีนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการขายการตลาดเนี่ย เราก็เลยรู้เลยว่า กระบวนการตรงนี้เนี่ยเราจะต้องศึกษานะครับและติดตามไปเรื่อยๆนะครับทุกคนสามารถหาตลาดเพื่อที่จะให้ได้ราคาดีที่สุดอาจจะต้องประกอบไปด้วยว่ากล้วยของเราเนี่ยผลิตมาเนี่ยต้องมีคุณภาพที่ดีนะครับเราเราถึงจะมีความสามารถที่จะต่อรองกับตลาดแปลงนี้ที่เป็นปัญหาก็คือเราจะเห็นได้ว่าการตัด เครือกล้วยเนี่ยเพื่อขายเนี่ย มันจะตัดแบบกระจายนะครับทั้งนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่า หน่อกล้วยที่เราไปซื้อมาเนี่ยอายุของหน่อไม่เท่ากันซึ่งเราควบคุมไม่ได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถควบคุมได้แล้วเนี่ยเราก็จะจัดการให้หน่อกล้วยรุ่นสองเนี่ยเก็บเกี่ยวในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันจากนี้ไปเนี่ยครับในกรณีถ้ายังพื้นที่ยังยังยังมีอยู่ยังคงอยู่นะฮะก็เราก็จะมีการวางแผนเพื่อที่จะผลิตกล้วยรุ่นสองนะครับกล้วยที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นกล้วยรุ่นแรกที่ปลูกเมื่อเดือนกันยาปีหกสามนะครับ แปดถึงเก้าเดือนเนี่ยเราได้เก็บเกี่ยว ทั้งนี้เนี่ยเรารอให้ผลผลิตเนี่ยเก็บ หมดทั้งแปลงก่อนเพื่อที่จะ ผลิตกล้วยรุ่นสองที่ ที่สามารถให้ผลผลิตในระยะเวลาใกล้เคียงกัน
การเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ เป็นสิ่งหนึ่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเปิดพื้นที่ให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์ตรงก่อนสำเร็จการศึกษา และยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาพันธกิจด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการยกระดับและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของนักศึกษาและบุคลากร ให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาองค์กรที่เป็นเลิศในระดับประเทศและระดับนานาชาติต่อไป
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์.